รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาขยับร่างกายฝึกออกกำลังกายด้วยวิธีง่ายๆ พร้อมเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรค ทางช่อง 2 NBT2 HD ค่ะ ช่วงแรกรอบรู้สู้โควิด ช่วงสุขภาพดีกับหมอพรเทพวันนี้นะคะ เราจะมาฝึกยืดเหยียดแก้ปวดหลังปวดเอว ปัญหาที่ใครๆก็เป็นได้ วันนี้มาหาวิธีแก้ปัญหานี้กันค่ะ จากนั้นช่วงคุยกับหมอ คลายความสงสัยโรคอัมพาตจากหลอดเลือดสมอง มาดูสาเหตุต้นตอของการเกิดโรค ถ้าเป็นแล้วส่งผลต่อร่างกายอย่างไร คุณหมอจะแนะนำวิธีการดูแลตัวเองรวมถึงแนวทางการรักษาอย่างไร ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆเพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP น้ำสลัดไม่ว่าจะเป็นสลัด ผัด หมัก ราด จิ้ม ผมก็ทำให้รสชาติอร่อยขึ้น และน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นรสเผ็ด QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
รอบรู้สู้โควิดวันนี้จะมาเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบถึงข่าวดีว่า เราจะเริ่มฉีดวัคซีนกันอย่างปูพรม สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม แต่ละจุดในกรุงเทพมหานครที่จะเป็นจุดฉีดพี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ย เราจะไม่ได้ฉีดให้กับผู้สูงอายุ และผู้ที่เป็นโรคเรื้อรังนะครับเพราะว่าเรากลัวว่าถ้าฉีดไปแล้วเนี่ยพี่น้องที่สูงอายุเนี่ย อาจจะมีอาการข้างเคียงที่รุนแรงจากโรคของท่านเอง แล้วเป็นอันตรายเราจึงให้ไปฉีดที่โรงพยาบาล เพราะฉะนั้นผู้ที่ลงทะเบียนในผู้สูงอายุและ7โรคนะฮะลงไปแล้วนะท่านอย่าไปถอนออกนะอย่าคิดว่าจะเอาเร็วกว่า1อาทิตย์รีบไปฉีดตามจุดต่างๆไม่จำเป็นนะและไม่ควรทำเพราะว่าไปถึงท่านก็ไม่ได้ฉีดเพราะเขาจะไม่ฉีดคน ที่มีโรค ที่เสี่ยง7โรคและ อายุเกิน60เพราะกลัวว่าถ้าเป็นอะไรไปแล้วมันจะเป็นอันตรายนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากการลงทะเบียนเป็นกลุ่มๆก็ได้แก่การลงทะเบียนในส่วนราชการต่างๆเช่น โรงเรียน เช่นวัด เช่นพวกที่ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างเป็นกลุ่ม บริษัทแท็กซี่ หรือว่าผู้ที่ทำความสะอาดบริษัทก็จะต้องลงทะเบียนเป็นกลุ่มๆเข้าไป แล้วก็ใครอยู่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะฮะเช่นถ้าอยู่ใกล้โรงพยาบาลอำเภอไหนก็ฉีดที่นั่นในกรุงเทพก็มีอย่างน้อย25จุด กำลังจะเพิ่มจุดที่26 27 28เชิญชวนให้ท่านรีบไปลงทะเบียน ก็ให้ไปโรงพยาบาลหรือหน่วยงานที่ท่านมีบัตรสิทธิบัตรอยู่และเมื่อเข้าไปแล้วคีย์เลข13หลักเข้าไปในระบบโรงพยาบาลจะขึ้นเลยว่าท่านมีโรคหืดหอบโรคไตโรคมะเร็งโรคหัวใจและหลอดเลือดและโรคเส้นประสาทเป็นโรคอ้วนเป็นต้น แล้วท่านก็จะมีสิทธิ์ ฉีด วัคซีนที่นั่นเลยนะครับอย่าลืมนะรีบไปให้เร็วที่สุดเพื่อเราทุกคนจะได้ฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุด โอกาสตาย เป็นศูนย์เร็วที่สุด โอกาสป่วยหนักน้อยที่สุดแล้วเราก็จะมีภูมิต้านทานหมู่ที่จะช่วยให้ประเทศไทยเรา ปลอดภัยและกลับมาใช้ชีวิตเป็นแบบเหมือนเดิม โดยที่เราไม่ต้องระวังไม่ต้องกลัวพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเราไม่ได้กลับไปสงกรานต์หลายปีแล้วนะเราจะได้กลับกันคราวนี้แหละไปฉีดวัคซีนกันนะครับ
ช่วงสุขภาพดีกับหมอพรเทพ สนับสนุนโดย ยันฮีวิตามินวอเตอร์ ดื่มดีมีวิตามิน สดชื่นได้ทุกที่ สุขภาพดีได้ทุกวัน ช่วงสุขภาพดีกับหมอพรเทพวันนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ใครมีปัญหาปวดหลังปวดเอวนะคะวันนี้เราจะมาแก้ปัญหานี้กันโดยวิธีการยืดเหยียดนะคะที่สำคัญคุณหมอพรเทพบอกว่ามีเคล็ดลับมาฝากเราด้วยนะคะตอนนี้เราอยู่กับศาสตราจารย์วุฒิคุณนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับน้องเจนนี่ก็วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ที่ลำบากมากของผม
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
มีช่วงหนึ่งนะครับก็คือทำซ่าขึ้นไป เก็บกวาดชั้น2แล้วก็เดินไปบน หลังคาโรงรถ
สมัยหนุ่มๆเหรอคะคุณหมอคะ
สักอายุสัก20 ปีก่อนนะแล้วก็ตกลงมากระแทกโอ้โหเท่านั้นเอง
เอ้า
ปวดหลังนะกระดูกมันยุบไปข้างหนึ่งเลยนะกระดูกตรงบั้นเอวเนี่ย
ค่ะแล้วตอนนั้นคุณหมอได้ทำการรักษาแบบไหนคะคุณหมอ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ก็รักษาโดยวิธีการฉีดยาบ้างกินยาบ้าง
บรรเทาอาการ
เสร็จแล้วบรรเทาไปมันก็ไม่หาย
ค่ะ
วันดีคืนดีนี่เอี้ยวตัวไม่ได้ก็ต้องไปฉีดยาเข้าไปฉีดมากๆกระดูกมันก็เสื่อมอีก
อ๋อปัญหา
แล้วก็เพื่อนก็ ชวนไปตีเทนนิสยิ่งหนักเลยตีเทนนิสแกว่งเนี้ย ปุ๊บโอ้โหกลับไม่ได้แล้วสิเนี่ย
เอี้ยวตัว
เอี้ยวตัวมันเกิดก็เรียกว่าเกิดตะคริวที่
แรง
กล้ามเนื้อตรงบริเวณที่มัน มีบาดแผลจากกระดูกมันกระแทกกัน
ค่ะ
แล้วตอนหนุ่มๆนี่ก็เด็กๆเนี่ยก็ชอบช่วยที่บ้านยกของอ่ะ
นี่แหละค่ะปัญหาหลายๆคนก็เป็นค่ะคุณหมอ
ยก น้ำตาล
บางทียกผิดท่าบ้าง
50 กิโลอะไรเงี้ยยก มันคือหนุ่มๆเนี่ยมันไม่กลัวเจ็บอะไรก็ยกบางทีกึ๊บเดียวโอ้โหปวดไป3 วัน 7 วันเลย
ก็คือส่วนใหญ่คนที่ใช้แรงงานหรือว่าอาชีพอื่นๆที่ต้องใช้แรงเนี่ยก็คือตอนยกเนี่ยไม่เท่าไหร่คุณหมอแต่พอยกเสร็จแล้วหรือว่าทำงานเสร็จแล้วเอ๊ะมันปวดแป๊บๆปวดแล้วก็ปวดเรื้อรังด้วยคุณหมอ
ครับ ใช่ใช่คือเราจะต้องทำการยืดเหยียดทุกวัน ผมก็เลยไปฝึกวิธีว่าด้วยโรคการแก้ปัญหาโรคปวดหลังปวดเอวด้วยการยืดเหยียด
ค่ะคุณหมอ
แค่ 4-5 ท่าเท่านั้นเองทำทุกวันวันละ 2-3 เซตเซตละ 10-20 ครั้ง แล้วก็จบด้วยท่ากบและงู
ค่ะ
เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ
วันนี้เรามีอุปกรณ์เสริมด้วยค่ะคุณผู้ชมอันนี้สามารถให้คุณผู้ชมแบบใช้เตียงที่บ้านทำได้เลยไหมคุณหมอคะค่ะคุณผู้ชมทางบ้านก็ต้องจำท่าไปพร้อมๆกันนะคะเวลาเอาไปทำเนี่ยจะได้ทำได้ถูกและที่สำคัญจะได้แก้ปัญหาไอ้ที่ปวดอยู่เนี่ยจะได้หายไปนะคะ
ครับ ได้เลย ครับครับเดี๋ยวผมจะขึ้นนอนเลยนะฮะขึ้นนอนทำให้ดูเลยนะครับ
ค่ะคุณหมอเชิญเลยค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นก็พอเราเริ่มต้นด้วยการ warm up ก่อน
อันนี้วอร์มก่อนนะคะ
warm up ก็คือเขย่าเขย่าก่อนนะฮะ
ต้องนอนราบไปกับพื้นแบบนี้เลยคุณหมอ
นอนราบกับพื้นอย่างนี้เลยฮะให้ดีบางคนอาจจะต้องใช้หมอนหนุนที่หนึ่งเพื่อทำสบายเนี่ยแต่ผมนอนราบได้เลยเขาเขย่าให้มันคลายกล้ามเนื้อให้มันกระดูกกล้ามรู้ตัวก่อนนะแล้วก็เขย่านะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วท่าที่หนึ่ง การยืดเหยียดเพื่อให้ ข้อเข่าแยกออกจากกันนะฮะโดยการชันเข่าขึ้นอย่างนี้ฮะ แล้วก็ เอานี่วางนะฮะ เราก็กระแทกลงอย่างเงี้ย1
อ๋อ
2 3 4เรายกขึ้นตรงนี้จะชิด
ค่ะคุณหมอ
มันก็จะชิดขยายชิดขยายนับ1ถึง10นะ เปลี่ยนข้าง นับ1ถึง10ท่าที่สองนี่ เอาราบลงนี้ครับ ตรงนี้จะเริ่มเขย่าข้อสะโพกแล้วนะ
อ๋อ ค่ะ
นี่เขย่าข้อสะโพก ข้อสะโพกนับ1ถึง10
ขานี่วางไว้ตำแหน่งเดิมแต่แค่เอาไว้กับพื้นราบ
ตาม กับมือก็วางไว้นี้ฮะ
ค่ะ
ท่าที่3นี่ คือท่าที่เราเรียกว่า ยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้านข้างเนี่ยตรงนี้จะมีกล้ามเนื้อและเอ็นตรงนี้เราต้องยืดมันวิธีการยืดง่ายที่สุดเลยคือเราอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ไขว้ไปอย่างนี้ฮะ
บิดตัวด้วยนะคะ
เอานี่จับเตียงไว้ด้วยนะฮะตรงนี้จะดึงถูกดึงออกยืดออกจากกัน
ค่ะ
หน้าตรงนะฮะแล้วก็มือเกาะเตียงไว้ ก่อนจะจบนะฮะถามท่าไปแล้วก็เราก็เอาขึ้นมา
ขึ้น มา
warm down หน่อยตรงนี้เพราะว่าเราจะต้องให้ไขข้อมันออกด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นท่าที่4เดี๋ยวผมจะจบให้ดูด้วยท่างูและท่ากบเอาท่างูท่ากบก่อนแล้วกันนะ
ค่ะได้ค่ะ
ท่าออกกำลังกายที่จะทำให้ตรงบริเวณนี้มันได้ยืดเหยียดนะครับ
ค่ะคุณหมอ
อันนี้คือท่ากบเอาหน้าผากข้อศอกต่อเข่านะฮะแล้วมาผากจุดพื้น
ค่ะ อ่า ค่ะ
พยายามให้ต่ำลงไปที่สุดนะแล้วก็ลงไปแตะ นั่งส้นได้ดีที่สุดผมยังนั่งไม่ได้นะ แล้วก็หน้าลงไปแตะ
อันนี้คือท่ากบนะคะ
ท่ากบนะแล้วก็ต่อด้วยท่างู
ค่ะ อันนี้ต้องทำต่อเนื่องกันใช่ไหมคะคุณหมอ
ทำสลับกันนะฮะ
อืม
กบงูทับปวดหลังแล้วต้องต่อจบด้วยท่านี้หลังจาก 3-4 ท่าที่นอนเตียงแล้วนะ
ค่ะ ข้อศอกกับเข่านี่ชิดกันนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็วางบนส้นก่อน
แล้วก็เอาศีรษะวางลง
แล้วพยายามเอาหน้าลงแนบพื้นให้ได้
ค่ะ สุดท้ายนี้คุณหมอมีวิธีการแนะนำอะไรเสริมไหมคะถ้าจะบริหารร่างกายด้วยท่านี้ค่ะ
ครับมันไม่ยากเลยนะ แต่ต้องทำบ่อยๆทำทุกวัน
ค่ะ
เป็นการป้องกันแต่ถ้าเจ็บปวดเราก็เป็นการรักษา ถ้าท่านเจ็บปวดหลังปวดเอวมาก
อืม
อย่าใจร้อนอย่าท้อค่อยๆทำ
ค่ะ
ถ้ามันปวดระหว่างทำก็หยุดและทำให้เบาลง จำนวนครั้งน้อยลงหรือว่าไม่ทำจนสุด ค่อยๆทำไปทีละน้อย ไม่เกิน1 อาทิตย์ท่านจะต้อง มีอาการดีขึ้นอย่างแน่นอนปวดหลังปวดเอวยกเว้นว่า มันมีการแตกของหมอนรองกระดูกจนไปกดเส้นประสาทจนปวดร้าวแป๊บๆไปถึงปลายนิ้วเท้าเงี้ยหรือตามร่องขานี่ลงไปแป๊บเงี้ยอันนี้จะไม่หายคงจะต้องให้คุณหมอเขาเข้าไปทำการผ่าเอา
อืม ค่ะ
หมอนรองกระดูกที่มันปิ้นมากดเส้นประสาทออก
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีการปวดร้าวแป๊บลงไปที่ปลายเท้าเนี่ย หายแน่นอนครับ
ดูแล้วนอกจากจะเป็นวิธีคลายความปวดแล้วนะคะคุณผู้ชมยังเป็นวิธีผ่อนคลายที่เราไม่ปวดเราก็สามารถทำได้เป็นการป้องกันและที่สำคัญทำให้กล้ามเนื้อทุกส่วนทุกมัดเนี่ยได้มีการยืดออกไปจะได้ไม่บาดเจ็บนะคะเวลาทำกิจกรรมหรือว่าออกกำลังกายนะคะวันนี้เคล็ดลับดีๆขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆนะคะเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเราจะเจอกับอะไรบ้างคุณหมอจะเตรียมเคล็ดลับอะไรมาฝากคุณผู้ชมต้องรอติดตามนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยันฮีวิตามินซีวอเตอร์ใครดื่มก็ดี เพราะวิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน
ยันฮีวิตามินซีวอเตอร์
เครื่องดื่มประจำบ้าน
ยันฮีวิตามินวอเตอร์เครื่องดื่มประจำบ้าน
ภาพที่ผมเห็นตลอดมา แม่ดูแลผม แม่รักผม จนอาจลืมรักสุขภาพของตัวเอง ช่วงนี้ทั้งฝุ่นทั้งเชื้อโรคน่ากลัวขึ้นเยอะ แต่แม่ไม่ต้องกังวลนะครับ
ไซโจเดนกิอัลตราไฟน์ดักจับฝุ่นได้เล็กกว่า PM 2.5 ถึง 25 เท่า พร้อมระบบฆ่าเชื้อโรคด้วยโอโซนหลังปิดแอร์ สะอาด ปลอดภัย และประหยัดไฟถึง 9,000 บาทต่อปี
ให้ผมดูแลแม่บ้างนะครับ
ไซโจเดนกิ เทคโนโลยีความเย็นเพื่อสุขภาพ
มีปัญหาเรื่องฝ้า ปรึกษาได้ที่โรงพยาบาลยันฮี
ไปไม่สะดวกอะ
งั้นขอแนะนำยันฮีเมลาครีม ผลิตภัณฑ์ทาฝ้า ช่วยให้ฝ้าแลดูจางลง เห็นผลอย่างชัดเจน ช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใส เป็นฝ้าใช้ยันฮีเมลาครีม
ขอขอบคุณบริษัทไซโจเดนกิที่ให้การสนับสนุนในรายการคนไกลโรค บริษัทไซโจเดนกิผู้นำเทคโนโลยีด้านอากาศเพื่อสุขภาพ
ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงโรคหลอดเลือดสมองหรือว่าที่เรารู้จักกันในโรคอัมพฤกษ์อัมพาตกันค่ะวันนี้เราจะร่วมพูดคุยกับคุณหมอธีรวีวีรวรรณนะคะผู้อำนวยการศูนย์บริการสาธารณสุข 56 ทับเจริญสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครตอนนี้คุณหมออยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ สวัสดีครับ
สัปดาห์นี้เรามาคุยกันถึงเรื่องโรคหลอดเลือดสมองหรือชาวบ้านที่คุ้นชินกับคำว่าอัมพฤกษ์อัมพาตอันนี้มันแตกต่างกันยังไงคะคุณหมอให้ความรู้นิดนึงค่ะ
คือต้องบอกว่าการอ่อนแรงแขนขาครับ ถ้าส่วนใหญ่อ่อนแรงทั้งแขนและขาเนี่ยก็จะเรียกอัมพฤกษ์หรืออัมพาตซึ่งเกิดจากสาเหตุของโรคหลอดเลือดสมอง
ค่ะ
คือไม่ว่าจะสมองหลอดเลือดสมองแตกหรือตีบนะครับ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อฝั่งตรงข้าม แขนขาฝั่งตรงข้ามเนี่ยอ่อนแรงลง นะครับ มันอาจจะมีอีกอันหนึ่งที่คนเคยเห็นอัมพาตครึ่งท่อนเคยเห็นไหมครับ
ค่ะค่ะคุณหมอ
ที่อ่อนแรงขาต้องนั่งวีลแชร์
อา
อันนั้นก็เกิดจากไขสันหลัง
ค่ะ
ถูกกดทับ เช่นอุบัติเหตุตกต้นไม้หรืออะไรต่างๆ
อืม
ก็ไขสันหลังถูกกดทับก็จะมีการอ่อนแรงและชา ตั้งแต่ระดับนั้นล่างๆลงไปครับ
ค่ะคุณหมอ
อันนั้นจะอีกโรคหนึ่งนะครับแต่ที่เราจะพูดกันวันนี้ก็คืออัมพฤกษ์อัมพาตก็คือสาเหตุที่มาจากทางสมอง
อืม ค่ะ
นะครับ สมองเนี่ยมี2ฝั่งนะซีกซ้ายซีกขวาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราโดนฝั่งซ้ายนะครับสมองฝั่งซ้ายเราเนี่ย ก็อาจจะทำให้อ่อนแรงซีกแขนขาข้างขวา
ค่ะ
ซึ่งอาจจะนำส่งผลไปในเรื่องของการพูดด้วย
อ
นะครับที่ผืมอาจจะอยากจะย้ำแล้วให้กับประชาชนทราบก็คือว่าเมื่อไหร่สมองมีปัญหาด้านซ้าย
ม ด้านซ้ายนะคะ
แขนขาจะอ่อนแรงข้างขวา
อ๋อก็คือจะตรงข้ามใช่ไหมคะคุณหมอค่ะ
ถูกไหม ตรงข้ามกันนะครับ และจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารด้วยเช่นเวลาเราพูดแล้วเขาจะไม่ตอบเพราะเขาจะไม่เข้าใจคำพูดของเรา
การพูด เหรอคะ
หรือบางทีเขาจะพูดแต่พูดออกมาเป็นภาษาที่เราฟังไม่รู้เรื่องอย่าไปดุอย่าไปโกรธเขา
อืม ค่ะคุณหมอ
คนไข้หลายคนหรือลูกหลานหลายคนดุ ต่อหน้าผมเลยครับบางทีก็ดุ
อืม เวลาคุณหมอลงพื้นที่นี่ก็คือเจอบ่อยใช่ไหมคะ
ว่าพูดไม่รู้เรื่อง ผมใช่ครับผมเลยต้องบอกเลยว่าคุณรู้ไหมที่เขาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะเขาฟังคุณไม่รู้เรื่อง
อืม ค่ะ เพราะว่าสมองด้านนี้
ใช่ครับเขาฟังคุณไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นคุณจะพูดอะไรไปเขาก็จะพูดเรื่อยเปื่อยออกมาก็อย่าไปดุนะครับดุก็คือบางครั้งมันก็ทำให้เกิดบรรยากาศที่ไม่ดีในบ้านนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะบั่นทอนจิตใจทั้งคนป่วยแล้วก็คนที่ดูแลคนอื่นๆอีกด้วยบรรยากาศในบ้านก็จะทำให้แบบอื้อฮือเสียไปเลยนะคะคุณหมอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นอาการจากสมองฝั่งด้านซ้ายถ้าเป็นด้านขวาล่ะคะคุณหมอ
ใช่ครับ ถ้าเป็นฝั่งด้านขวาส่วนใหญ่ก็อาจจะผลในเรื่องของการสื่อสารไม่เยอะ
อืม
นะครับอาจจะมีเรื่องของแค่การที่ละเลยด้านซ้ายคือเขาจะไม่รู้ว่าข้างเขามีแขนขาซ้ายอยู่ด้วย
ค่ะ ไม่รู้สึกใช่ไหมคะอาการจะเหมือนไม่รู้สึกเหรอคะคุณหมอ
ใช่ครับ1 คือเขาชาด้วยแล้ว2 คือเขาก็รับรู้ว่าเขามีแค่ครึ่งขวาครึ่งเดียว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าหา คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยที่เขาอ่อนแรงซีกซ้ายเราควรเข้าด้านขวา
ค่ะคุณหมอ
นะเข้าด้านขวาแต่บางครั้งเราก็ต้องมาฝึกเข้าด้านซ้ายเพื่อกระตุ้นให้เขาได้พยายามหันมาซีกซ้ายด้วยถ้าเป็นโรคนี้ไปแล้วเนี่ยผมก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องญาติหรือคนดูแลต่างๆต้องเข้าใจคนที่เป็นนะครับเพราะว่า1บางทีเขารู้เรื่องแต่เขาพูดไม่ได้หรือบางครั้งเขาอยากขยับแต่ขยับไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อยากทำนู่นอยากทำนี่ทำไม่ได้สภาพจิตใจสำคัญที่สุดคนดูแลต้องรู้จักคอยพูดจาดีๆลูบเขาทำไมต้องลูบรู้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ทำไมคะคุณหมอการสัมผัสทำให้เพื่ออะไรคะ
ลูบเขาเพื่อ ทำให้เขารู้ว่าตอนนี้มีคนอยู่ด้วย ถ้าเราไม่ลูบคือมาพูดบางทีเขายังไม่ทันฟังเลยเขาหลับตาอยู่
อ๋อ ค่ะ
เวลาหลับตาอยู่เวลาคนมาพูดเนี่ยมันไม่เข้าสู่
สมองบางทีไม่ได้
มันไม่เข้าสู่ระบบประสาทเขา
รับอืม
เราต้องค่อยๆเรียกเขาตบตบตบหลายๆอย่างเนี่ยคือพลังบวกที่จะเข้าไปทำให้คนป่วยเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วขึ้น
ค่ะ อืม
ส่วนการทำกายภาพแขนขาก็คือการขยับข้อต่อยกแขน
อืม
นะขยับศอก
ค่ะ
กระดกข้อมือปลายนิ้ว มาที่เอวมาที่สะโพกมาที่เข่ามาที่ข้อเท้าทำเหมือนปกติแต่เขาขยับเองไม่ได้
ค่ะ อันนี้ คนดูแลต้องมีส่วนสำคัญในการที่จะให้เขานั้นได้ขยับ
ใช่ครับ ไปขยับ ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะในการดูแล
ถ้าเขาขยับเองไหวก็ให้เขาขยับเองก่อนแต่ถ้าเขาขยับเองไม่ไหวคนดูแลต้องช่วย
อืม ค่ะ
นะครับช่วยค่อยๆทำไม่ต้องทำเยอะครับขยับวันละครั้งข้อก็ไม่ติดแล้ว
ค่ะคุณหมอ
นะแต่ถ้าข้อติดไปแล้วอาจจะต้องมีกรรมวิธีเพิ่มนะเช่นประคบร้อนแล้วมีการยืดเหยียดซึ่งอันนี้ทางนักกายภาพกับคุณหมอทางด้านกายภาพจะเป็นคนช่วยสอน
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าข้อยังไม่ติดทำเองได้เลย
แต่เรื่องของสาเหตุหลักๆก็คือเรื่องของหลอดเลือด
ใช่ครับ
คุณหมอ
หลอดเลือดสมองมีทั้งแตกทั้งตีบ
อืม
นะครับถ้าเกิดหลอดเลือดสมองแตกเลือดออกในหัวผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัดก็ตามส่วนใหญ่ฟื้นตัวเร็วกว่า
อืม ค่ะ
แต่ถ้าตีบหมายความว่ามันไม่มีเลือดไปเลี้ยงมันตีบมันเหมือนกับท่อน้ำที่ตัน
อืม ค่ะคุณหมอ
ส่วนปลายมันก็ไปเลี้ยงไม่ได้สมองส่วนนั้นอาจจะเนื้อตาย
อืม อืม
เมื่อเนื้อตายเสร็จมันก็เลยการฟื้นตัวเลยไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราให้ยาละลายลิ่มเลือดไม่ทัน
ค่ะ
หรือบางทีให้ยาละลายลิ่มเลือดไปแล้วไม่ได้ผลเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้
อืม
แขนขาก็เลยอาจจะอ่อนแรงอยู่นาน
ค่ะ
นะบางคนก็อาจจะไม่กลับมาเหมือนเดิม 100%
อืม
นะแต่หลักของการฟื้นฟูคือทำยังไงให้เขากลับมาใกล้เคียงเดิมมากที่สุด
ค่ะคุณหมอ
ยกตัวอย่างนะครับถ้าคนไข้คนหนึ่งเนี่ยเคยเดิน walker ก่อนป่วยเนี่ยก็อาจจะมีอายุอยู่แล้วแล้วก็เดิน walker เดินไม่ค่อยไหวอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเขาเกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมาอีกนอนเตียง
อืมติดเตียงไปเลย
เราฟื้นฟูเราก็อยากให้เขากลับมาใกล้เคียงเดิมมากที่สุดคือกลับมายืนแล้วก็จับ walker มีญาติพยุงพาเดินพอไปไหนได้เนี่ยครับคือหลักการ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดจะบอกว่าจะกลับมาขอเดินได้วิ่งได้อย่างนี้คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่า
อืม
ก่อนป่วยเขาก็มีภาวะทุพพลภาพบ้างอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็คือขึ้นอยู่กับปัจจัยด้วยปัจจัยก่อนและหลังถูกต้องไหมคะแต่ถ้าสมมุติใครที่ร่างกายแข็งแรงแล้วก็พอมาเป็นก็อาจจะมีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาเยอะกว่าผู้สูงอายุหรือใครที่เป็นโรคชราอยู่แล้วนะคะคุณหมอ
ใช่ครับ มีโอกาส ใช่ครับ ใช่ครับ สำคัญเขาเรียกว่าโอกาสทองคือ3เดือนแรก
3เดือนแรก
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วเนี่ยเริ่มมีอ่อนแรงแขนขา3เดือนแรกคือเอาช่วงโอกาสทองที่เราจะต้องรีบฟื้นฟูให้เขาเร็วที่สุด
ค่ะ
เพราะสมองจะฟื้นตัวเร็วที่สุดในช่วง3เดือนแรก
อืม
นะครับไม่ใช่3เดือนแรกทุกคนปล่อยเขานอนอยู่กลัวเดี๋ยวเขาจะเจ็บ
อืม
ไม่ต้องกลัวนะครับ
ค่ะ
นักกายภาพกับคุณหมอจะพยายามรีบสอนเลยรีบกระตุ้นให้เขาได้ขยับให้เร็วที่สุด
ค่ะ
จากนอนจะต้องมานั่งให้ได้
อืม
จากนั่งจะต้องมายืนให้ได้จากยืนจะต้องมาเดินให้ได้ไม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ช่วยอะไรก็ตาม
ค่ะ
อย่าให้เขานอนอยู่กับเตียงนานๆเราลองนึกดูสิครับถ้าเรานอนอยู่กับเตียงนานๆเกิดอะไรครับ
สำคัญที่สุดคือแผลกดทับ
ใช่ครับ
อันนี้มาด้วยแล้วก็ถ้าไม่เกิดการพลิกตัวเนี่ยร่างกายมันไม่ได้เกิดการยืดเหยียด
ใช่
อันนี้ก็เป็นทำให้
ข้อติดแผลกดทับถ้านอนอยู่ไอไม่ออกเสมหะก็คั่งค้าง
ข้อติดต่างๆใช่คุณหมอ อึดอัดแย่เลย
ปอดแฟบอีกอาจจะเกิดติดเชื้ออีกคนดูแลต้องช่วยกันนะครับเหมือนสอนเด็กๆอะนะครับเราต้องใจเย็นๆแล้วก็
ค่ะ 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 อืม
อยู่กับเขาอย่าง เข้าใจต้องอยู่กันอย่างเข้าใจครับ
ค่ะ ก็คือต้องดูแลแบบเข้าใจแล้วก็ดูแลตามระดับของคนไข้
ใช่ครับ
น้อยกลางมากดูแลให้สมดุลกับอาการด้วย
ให้ฟื้น ใช่ครับ
คุณหมอมีคำหนึ่งที่ประชาชนหรือว่าชาวบ้านเวลาเจอสถานการณ์แบบนี้อย่างเช่นว่าถ้าถึงมือหมอเร็ว
ครับ
โอกาสรอดนั่นคือสูงอันนี้คือในช่วงที่เขาจะแตกหรือเขาจะตีบหรือช่วงที่คุณหมอบอกว่าสลายลิ่มเลือดอันนี้คือสำคัญใช่ไหมคะคำว่าถึงมือหมอเร็ว
เช่นกัน อือฮึ อืมๆ ใช่ครับ เขาจะมีพูดไว้อย่างนี้เลยครับถ้าสมมุติเริ่มเห็นมีปากเบี้ยว
อ๋อ
พูดเริ่มไม่ชัด
ค่ะ
อ่อนแรงแขนขารีบไปโรงพยาบาลภายใน3ชั่วโมง นะคือในกรุงเทพรถก็ติดนะต่างจังหวัดอาจจะดีนิดนึงแต่ก็ต้องวิ่งหาโรงพยาบาลใหญ่ๆอีกใช่ไหมครับ
ค่ะคุณหมอ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเริ่มเห็นความผิดปกติเอ๊ะทำไมวันนี้ตื่นมาแขนมันไม่ค่อยจะจับอะไรไม่ค่อยมีแรงเอ๊ะทำไมพูดแล้วลิ้นแข็งแข็งคับปากรีบเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ทั้งตัวคนไข้บอกเองได้บอกญาติเลยพาไปโรงพยาบาลก่อนรีบไปสแกนสมองก่อนถ้าสแกนสมองพบว่าตีบหรือแตกจะได้รีบรักษาได้ทันท่วงที
ค่ะ อืมสำคัญมาก
ถ้ามาเร็วเจอว่าตีบละลายลิ่มเลือดทัน
ค่ะ
ก็ยิ่งได้ผลลัพธ์ก็จะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดมาช้าบางทีเราสลายลิ่มเลือดไม่ทันมันก็จะกลายเป็นเนื้อสมองตายก็อาจจะทำให้การฟื้นตัวนั้นช้าลงครับ
อือฮึ ค่ะการเข้าถึงระบบสาธารณสุขอันนี้สำคัญมากๆแล้วก็คนข้างๆอันนี้คุณหมอจะย้ำตลอดเลยนะคะคุณผู้ชมว่าการที่จะดูแลไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้หรือว่าผู้ที่เป็นอยู่แล้วอันนี้ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยที่ต้องให้ความสำคัญ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับคือเราไม่อยากให้คนไทยเป็นนะผมบอกได้เลยว่ามันเหนื่อยทุกคนนะครับญาติก็เหนื่อยคนไข้ก็เครียด
ค่ะคุณหมอ ระยะยาวด้วยอืม ค่ะ
ถ้าไม่เป็นก็คือ ออกกำลังกายนะทานอาหารที่มีประโยชน์นะอย่าให้เกิดเบาหวานอย่าให้เกิดความดันหรือถ้าให้เกิดไปแล้วก็คุมให้ได้ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็คุมไขมันในเลือดให้ดีนะครับทานยาสม่ำเสมอแต่ถ้าเกิดเป็นแล้วเริ่มรู้สึกว่าเริ่มมีอาการแล้วรีบไปโรงพยาบาลแล้วก็รีบรักษาตามนั้นกลับมาบ้านออกกำลังกายขยันออกกำลังกายช่วยกันให้ความสุขเกิดขึ้นในบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาอยู่กันอย่างเข้าใจนะแล้วก็เขาก็จะสามารถกลับมาสู่สังคมได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอให้กำลังใจทั้งคนไข้แล้วก็ผู้ที่ดูแลคนไข้ที่เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตในช่วงนี้หน่อยค่ะ
ครับ ผมอยากให้กำลังใจนะครับเวลาผมไปเยี่ยมบ้านเนี่ยผมจะเห็นเลยว่าคนเฝ้าก็เหนื่อยคนเฝ้าจะไหนจะต้องทำอาหารไหนจะต้องอาบน้ำไหนจะต้องเช็ดตัวทุกอย่างทุกคนเหนื่อยหมดนะครับแต่ถือว่าท่านโชคดีครับที่ท่านได้มีโอกาสได้ดูแลคนที่ท่านรักนะครับ
ค่ะ
ส่วนคนที่ป่วยไปแล้ว ถ้าท่านรู้ตัวก็ขอให้กำลังใจนะครับเป็นกำลังใจผมเป็นกำลังใจให้ว่าให้พยายามลุกสู้นะครับสู้กับอาการที่เราเป็นนะครับ พยายามที่จะช่วยตัวเองให้ได้มากที่สุดนะกินข้าวเองได้ก็กินนะครับล้างหน้าแปรงฟันทำได้ทำนะครับ เราก็จะได้ลดภาระคนอื่นด้วยแล้วเราก็จะได้มีแข็งแรงขึ้นเร็วๆด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พบคุณหมอต่อเนื่องตามนัดเพราะมันจะต้องกินยาต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะยาละลายลิ่มเลือดหรือยาความดันอะไรต่างๆที่อาจจะต้องรับประทานไปตลอดชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจทั้งผู้ป่วยและก็คนที่ดูแลผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตด้วยครับ
ค่ะวันนี้ได้ครบเลยนะคะคุณผู้ชมทั้งเรื่องของประเภทการดูแลและที่สำคัญกำลังใจดีๆจากคุณหมอนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอธีรวีมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการคนไกลโรคแล้วนะคะสัปดาห์หน้ามาดูกันว่ามีเคล็ดลับสุขภาพอะไรมาฝากคุณผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้มีและคุณหมอลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ภาพที่ผมเห็นตลอดมา แม่ดูแลผม และอยู่เคียงข้างผมเสมอ แม่รักผมจนอาจลืมรักสุขภาพของตัวเอง ช่วงนี้ทั้งฝุ่นทั้งเชื้อโรคน่ากลัวขึ้นเยอะแต่แม่ไม่ต้องกังวลนะครับ
ไซโจเดนกิอัลตราไฟน์ดักจับฝุ่นได้เล็กกว่า PM 2.5 ถึง 25 เท่า พร้อมระบบฆ่าเชื้อโรคด้วยโอโซนหลังปิดแอร์ สะอาด ปลอดภัย และประหยัดไฟถึง 9,000 บาทต่อปี
ให้ผมดูแลแม่บ้างนะครับ
ไซโจเดนกิ เทคโนโลยีความเย็นเพื่อสุขภาพ
ปวดเมื่อยคอ
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยขา
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยไหล่
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยหลัง
ยันฮีโคเพน ยันฮีโคเพนครีมสมุนไพรบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจากเครือโรงพยาบาลยันฮีเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ